เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี ซึ่งผมมีอยู่แล้ว แต่น้อย
พี่อยู่ปอะไร พี่ป.6จ้ะ โอ้ยซื้อ
มาเร็ว ถ้าช้าหนูไม่ดู เก็บเลย
คิดว่าแม่นเหรอ
แม่นกว่านี้อ่ะ แม่นกว่านี้อ่ะ
พี่ทีคิดว่าพี่ทีแม่นเหรอ
ก็แม่นกว่านี้อ่ะ
สวัสดี 1,050คนเออ105คนจ้ะ
จบ เรื่องของนี้
มื้อนี้อยู่บ่เดิกเด้อพี่น้องเหงามื้อนี้ มื้อนี้เหงา สุดยอดได้สุด <laughs> ยอด สุดหล่อขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะสุดหล่อได้อะไรทานครับ กะเพราเนื้อจ้ะ อุ้ยอุ้ยแม่นน่ะ รับไม่ทัน
ก็หนูเป็น
รักรักรัก
อ๋อ
ขอบคุณจ้า
เนี่ยเร็ว
สวัสดี 123ค่ะ
เร็ว
เพิ่นมักแบบจั่งซี้ตั่ว นักฟุตบอล แบบประมาณว่านักฟุตบอล ไปไสล่ะ ย่างเก็บพู้นอยู่ทางพู้น <laughs> มา
เอ้ยอย่า จนเพื่อ
มื้อวานเนี่ยเพิ่นเตะเข้ามาน่ะ จอ เล่นน่ารักกันจังเลยจอแบบว่าแทบคว่ำอะ จอสะเทือนน่ะพี่น้อง <laughs> จอสะเทือนเลย
หมอนให้คนหนูไม่ได้ยืน
จริงเหรอ
จริงอ่ะรอบนี้เลย
พี่ ระวังแม่โดนทิ้ง <laughs> เพิ่นแห้งหลายตัวพี่น้อง น่ะเห็นบ่ โอ้โห อันพลังเพิ่นหลาย กดติดตามนะขอบคุณหลายจ้า พี่สิทธิศักดิ์ขอบคุณจ้า Hello India Hi nice to meet you India พี่ชายมีแฟนยังเพิ่นยังบ่มีจ้ะ เพิ่นยังบ่เป็นหนุ่มเทื่อ
อะ
น่ะ
โอ้ย
หมูเด้งพี่โปแค่บอกหมูเด้ง โอ้โห
ตับไม่ดีเอง ชี้ตัวแบบนี้ล้วนๆหนูนอนอยู่ในรับได้อะ
จริงอ่ะ Hello from Philippines. Hello, nice to meet you. เล่นสนมากเลย <laughs> ชื่ออะไรเหรอคะพูด พี่ผู้ชายพี่ทีค่ะ แล้วก็ดี้ค่ะ อุ้ย ทุกคนใครที่ยังไม่ติดตามเรามันจะมีปุ่มขวามือข้างบนนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้นอนกันตอนไหนครับ มาแค่30 นาทีพอเพราะว่ามัน4
ไม่นอนครับ
ทุ่มแล้วจ้ะมา30 นาทีพออีหลี30 นาทีแล้วขออนุญาต shutdown เลยเด้อหรือค่อยว่ากันมื้ออื่นมื้อนี้ เมื่อยหมดมื้อละ <laughs> มื้อนี้เมื่อยหมดมื้อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบไปวัด ตั้งแต่ไปส่งพิธีแล้วก็เลยไปวัดเลยค่ะ แล้วก็ยาวเลยค่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพลีย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สูงๆเลย
ป่วน เพิ่นมัก กระโดดรับอะค่ะพี่น้อง แต่ว่า 30น่ะมันเร็วกับแม่อยู่จริงๆแล้ว
เฮ้ย เอา
เอ้าทำทำไมเพื่อ
อายุ
แล้วความสุข
เหนื่อย
โปแลนด์
ขอพักก่อน
โอเค
วันนี้พลังงานหนูไม่พอ
โอเคพี่ดีพัก พอแล้วลูกเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไป พี่ต้นค่ะ หลากยากอีกแล้วบัดนี้ เสียงซื่อ สวัส